โรงเรียนลานสักวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา อุทัยธานีชัยนาท เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2568 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 874 คน ผู้บริหาร 3 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 42 คน เป็นสถานศึกษาที่อยู่ในโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนลานสักวิทยามุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การนำของนายถวัลย์ วงศาธุภาพ ผู้อำนวยการโรงเรียน ตำแหน่งวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ผู้ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ เสียสละ และทุ่มเทในการสร้างโอกาสการเรียนรู้ที่มีคุณภาพสำหรับผู้เรียนทุกคน การบริหารงานได้รับการสนับสนุนจากทีมผู้บริหาร ได้แก่ นางสาวณัฐนิชา บุญไวย รองผู้อำนวยการวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ กำกับดูแลกลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มงานบริหารงบประมาณแผนงาน นางสาวทัชทินี แสงทอง รองผู้อำนวยการวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ดูแลกลุ่มงานบริหารวิชาการ กลุ่มงานบริหารทั่วไป พร้อมด้วยหัวหน้างานทั้ง 5 กลุ่มงาน ที่ร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียนให้ก้าวหน้าในทุกมิติ ผู้บริหารสถานศึกษาได้ดำเนินงานตามมาตรฐานตำแหน่งอย่างเคร่งครัด เริ่มจากการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ที่ชัดเจน เพื่อเป็นแนวทางจัดการศึกษาที่มีทิศทาง สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ โรงเรียนใช้ลานสักโมเดลเป็นกรอบการบริหาร โดยบูรณาการการทำงานแบบมีส่วนร่วม ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และกระบวนการ PDCA ควบคู่กับหลักธรรมาภิบาล มุ่งสู่ผลลัพธ์ที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ลานสักโมเดลประกอบด้วยแนวทางสำคัญ ได้แก่ การพัฒนาโรงเรียนให้เป็นองค์กรการเรียนรู้วิถีใหม่ การสร้างผู้เรียนที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ บนพื้นฐานความเป็นไทย และทันสมัยด้านวิชาการและเทคโนโลยี การจัดการศึกษาโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง และความยั่งยืน การพัฒนาสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ การสร้างภาคีเครือข่ายกับชุมชน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาในทุกมิติ ผลสำเร็จที่โดดเด่นคือ โรงเรียนผ่านการประเมินภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมิน คุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน การได้รับรางวัล1โรงเรียน 1 นวัตกรรม ระดับเหรียญทอง ในกิจกรรม โชว์เคส ปี 2568 และรางวัล 1 ผู้บริหาร 1 นวัตกรรม ระดับเหรียญทอง ทางด้าน นวัตกรรม SCIS มุ่งสู่ทักษะอาชีพที่ยั่งยืน และแนวทางการพัฒนาทักษะอาชีพสู่การเป็นนวัตกรรมในศตวรรษที่ 21 โดยใช้ GPNR โมเดล 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ในด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนใช้นวัตกรรม Support Model ลดปัญหาผลการเรียน 0 รมส มผ จนผลสัมฤทธิ์สูงกว่าเป้าหมายในทุกกลุ่มสาระ พร้อมเปิดห้องเรียนพิเศษ Mini English Program และเน้น STEM Education ผ่าน Coding และ Robot รวมถึงใช้ระบบ Next School เพื่อลดภาระครู และเสริมระบบดูแลนักเรียน ด้วยนวัตกรรม Care Model ผ่านทีมนำ ทีมประสาน และทีมทำ ผลการทดสอบระดับชาติ เช่น O-NET และการประเมินมาตรฐานสากลอย่าง PISA ล้วนสะท้อนถึงคุณภาพการจัดการเรียนการสอนที่ได้มาตรฐาน ด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนสนับสนุนทั้งลูกเสือเนตรนารี ยุวกาชาด สภานักเรียน จิตอาสา และกิจกรรมอาชีพ ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และทักษะชีวิตที่สำคัญ นักเรียนจำนวนมากประสบความสำเร็จในการแข่งขันวิชาการ กีฬา ศิลปะ ดนตรี และนวัตกรรมในทุกระดับ จนจำนวนผู้เรียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในการบริหารจัดการ ผู้บริหารใช้ภาวะผู้นำแบบมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้ครูและบุคลากรมีบทบาทในการตัดสินใจ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผ่านการอบรม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการเสริมทักษะด้านเทคโนโลยีดิจิทัลและ AI นอกจากนี้ โรงเรียนลานสักวิทยายังสร้างความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรภายนอกอย่างกว้างขวาง อาทิ ความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ในโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษา การทำงานร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลป่าอ้อ และโรงพยาบาลลานสัก ในโครงการเสริมสร้างสุขภาวะวัยรุ่น ตลอดจนการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี ท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ชาดา ไทยเศรษฐ์และทาซาบิดา ไทยเศรษฐ์ในการจัดกิจกรรมสร้างเดือน ปั้นดาว รวมถึงภาคเอกชน และเครือข่ายศิษย์เก่า ที่ได้ร่วมกันจัดผ้าป่าสามัคคี สมทบทุนสร้างสนามหญ้าเทียม และปรับปรุงหอพักนักกีฬา ซึ่งล้วนมีส่วนช่วยให้โรงเรียนเข้มแข็งและยั่งยืน ด้วยความมุ่งมั่นดังกล่าว โรงเรียนลานสักวิทยาได้รับรางวัลและเกียรติบัตรมากมาย ทั้งด้านคุณภาพการศึกษา สิ่งแวดล้อมการเรียนรู้ และการเป็นโรงเรียนต้นแบบด้านคุณธรรม ส่งผลให้มีโรงเรียนต่างๆ เข้ามาศึกษาดูงานในด้านการบริหารและการดำเนินงานอยู่บ่อยครั้ง ความภาคภูมิใจที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่รางวัลเพียงอย่างเดียว แต่คือความเชื่อมั่นของนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชนที่เห็นถึงการพัฒนาของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง และพร้อมสนับสนุนตลอดไป จึงเป็นบทพิสูจน์ถึงความสามารถของนายถวัลย์ วงศาธุภาพ ผู้อำนวยการโรงเรียนลานสักวิทยา และทีมงานผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร ที่นำพาโรงเรียนลานสักวิทยา ก้าวสู่ความเป็นเลิศทางการศึกษาอย่างมั่นคง วางรากฐานอันแข็งแกร่ง เพื่ออนาคตการเรียนรู้ที่ยั่งยืนของผู้เรียน ชุมชน และสังคมไทย
ลานสักวิทยา ก้าวมา
ก้าวมาอย่างตั้งใจ ก้าวต่อไปอย่างมีอนาคต